ศาลาแก้วยอดฮิตเลยครับ ไม่มีใครได้เคยใช้ครับท่านก็บ่นจังเลยอีสาหร่ายตะไคร่ของท่านนะครับต้องใช้เงินเป็น100 ล้านเลยครับเพื่อจะจำกัดตะไคร่ เพื่อจะเอาตะไคร่ออก เข้าใจครับท่านอยากจะตัดเสาทำใหม่แล้วก็เป็นประลัมพิธีเพื่อจะต้อนรับมันร้อนครับ ให้ลองท่านลองไปนั่ง15 นาทีไหมครับ ผมไม่เห็นความจำเป็นเลยว่าประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรที่ผ่านมาก็เห็นบอกมีทำบุญตักบาตร ไม่รู้ทำอะไรอ่ะ แต่จริงๆในเชิงสถาปัตยกรรมเขาสร้างไว้ ไม่ได้ มีเป้าประสงค์ในการจะใช้งานจริงมันเป็นแลนด์มาร์คผมก็งงๆเหมือนกันเนี่ยที่ท่านอาจารย์ธาตรี ที่เป็นศิลปินแห่งชาติที่สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาครับท่านก็บอกว่ามันเพื่อความเป็นสมมาตรและลดทอนสเกลว่าฟังดูก็งงว่ามันอะไรเพราะสภาเรามันใหญ่มากมันเหมือนยักษ์เลยใช่ไหมครับไอ้นี่มันลดทอนสเกลมาให้เท่ากับมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาฟังดูก็ abstract ดี ผมก็ไม่รู้ว่าท่านเสียเงินอีก100 ล้านเข้าไปเนี่ยเผาแอร์หรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะ work อะครับมันจะใช้งานได้จริงเหรอครับ หรือสุดท้ายมันก็เป็นแค่แลนด์มาร์คอ่ะต่อครับ